สวัสดีครับท่านผู้ชมและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในแมพ Grow a Garden ครับซึ่งเหมือนว่าในวันนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ teaser ใหม่เข้ามาท่านผู้ชม ซึ่งเป็น teaser ที่ทาง Official เนี่ยปล่อยออกมานะ และนี่คือ spoil อัปเดตที่กำลังจะเข้ามาในวันเสาร์นี้ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเราเนี่ยมาดูซิอืมเปิดมาเนี่ยเหมือนว่าจะมีเจ้าไก่น้อยออกมาก่อนเลยท่านผู้ชม เป็นไก่เหลืองอ่าซอมบี้ซอมบี้ขี่ไก่มาแล้วงั้นไปไหน เดี๋ยวนะ <laughs> นกฮูกนอนหลับแล้วอ่ะ คือนกฮูกแบบว่าหมดหมดภารกิจแล้วไง เอ้า ตอนนี้เหมือนว่าจะมีไก่มาชนใช่ไหม โอเค เจ้านกฮูก แล้วคือยังไงต่ออันนี้คือเป็นแบบ trailer ใช่ไหมอ๋อระเบิดพลังแล้วกลายเป็น Moon Blood Moon ท่านผู้ชม คือกลายเป็นเจ้านกฮูกตาแดงหมดแล้วตอนเนี้ย คือโมโห โมโหเจ้าไก่ เจ้าไก่แจ้ซอมบี้ขี่ไก่ คือยังไง <laughs> เหมือนจะสู้กันนะใช่ไหมเนี่ย เออเหมือนว่าจะใช่ แล้วก็ อ๋อ เป็นคลิปโปรโมท Blood Moon นั่นเองท่านผู้ชม คือในอัปเดตที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็น Blood Moon ใช่ไหม เหมือนว่า trailer ที่ปล่อยเข้ามาเนี่ยจะมี trailer เดียวท่านผู้ชมในตอนนี้นะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการ spoil ไปแล้วนั่นเอง คือไปดูคลิปกันก่อนกันได้ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ย ผมมีเจ้าสิ่งนี้ <laughs> ผมมีเจ้าสิ่งนี้ คือต้องบอกเลยว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยแม่งใหญ่มาก คือถ้าเก็บไง อ๋อ ผมลืมไปว่าผมเนี่ย favorite เอาไว้อะ เอาออกสักหน่อย คือแล้วก็เก็บมา อื้อหือ คืออันใหญ่มาก นี่คือเจ้า โอ้โห ติดอะไรบ้างเนี่ย ติดช็อก ติด โอ้โห ติดช็อกด้วย คือใหญ่มาก นี่คือเจ้า Candy Blossom แต่ว่าไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ คือผมขอเช็คราคาสักหน่อย ราคา Candy Blossom อันนี้เท่าไหร่ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็น Candy Blossom ชิ้นแรกของผมท่านผู้ชมที่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้อะนะ เอาเป็นว่าเช็คราคาก่อน how much ราคา สองพัน ล้าน ขออีกทีได้ <laughs> ขออีกทีได้ไหม สองพัน ล้านท่านผู้ชม Candy Blossom อันนี้ คืออันใหญ่มาก ราคาเนี่ยแพงมากด้วย เอาเป็นว่า Oh my god Candy Blossom ที่ใหญ่ที่สุดของฉัน จงออกไปสู่ตลาด อืม ไปเลยขายไป โอ้โห สองพัน ล้าน ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านท่านผู้ชม เอาเป็นว่าผมมีพริกด้วยนี่ คือมีพริกอันใหญ่ พริกอันใหญ่นี่เดี๋ยวเอาออกสักหน่อย อืม อันนี้เอามา คือมาดูซิว่าพริกอันใหญ่เนี่ยได้ราคาเท่าไหร่ อืม อันนี้เก็บมา เก็บมาดูซิ คือพริกยักษ์ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ อืม how much พริกยักษ์ อันนี้ แปดแสน โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ขายทั้งตัวไปเลย อืม ขายไปหมดแหละ ได้ สามล้านนะฮะ ซึ่งป่ะ เก็บเงินต่อตอนนี้ เก็บทุกอย่างที่มี เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า เพราะว่าผมเนี่ยต้องการเงินด้วยไงตอนเนี้ย เก็บเงินไว้เผื่อแผนอื่นๆไงท่านผู้ชม โอเค เก็บมาให้หมด แล้วก็จะได้เอาไปส่ง quest กับเจ้านกฮูกด้วย มาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้แต้มเท่าไหร่ ผมจะได้แต้มเท่าไหร่เจ้านกฮูก อืม take all ได้ทั้งหมด ไม่มี ไม่มีสักผล <laughs> ไม่มีแม้แต่ผลเดียว อา ๆ ๆ ขายสักหน่อย อืม เดี๋ยวดูที่ช็อปซิว่ามีเมล็ดอะไรมาขายไหม ไม่มี ไม่มี มาเก็บพืชผลกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมตอนนี้ เราเนี่ยยังเหลือ Candy Blossom อยู่อีกหลาย หลายชิ้น คือเก็บไปให้หมดต้นเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ buff Candy Blossom ด้วยไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเก็บมาให้หมดก่อน แล้วก็กระบงกระบองเพชรอะไรเก็บมาให้หมด มันจะได้ buff กันไง โอเค ตอนนี้ แล้วก็เอาไปส่งให้กับนกฮูกก่อนนั่นเองท่านผู้ชม มันจะได้แบบว่ามีแต้มนั่นเอง รอบนี้เนี่ยผมได้กี่แต้ม เจ้านกฮูก ได้ทั้งหมด โอ้โห ไม่มีเลยอะ คือผมอาจจะต้อง <laughs> ต้องเก็บทั้งสวนเลยมั้งเนี่ย คือไม่ได้แต้มเลยแต่ได้เงินมา ยี่สิบเอ็ด ล้าน อาๆ เดี๋ยวเก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เอาเป็นว่าผมเนี่ยเก็บรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายดีกว่า คือจะได้ขายแล้วก็มาปั้นต้น Candy Blossom ใหม่ คือกว่าจะได้ลูกใหญ่ๆเนี่ยมันยากมาก ก่อนอื่น อืม เดี๋ยวลองเอาไปให้นกฮูกก่อนว่าเราเนี่ยจะได้กี่แต้ม คือผมอยากได้สัก สามสิบ แต้ม ได้ไหม รอบนี้ไม่แน่ใจ คือไหนลองดูซิ ได้กี่แต้ม เจ้านกฮูก ไม่มี <laughs> ไม่มีสักชิ้น อาๆ เซลไปเลย ขายหมด โอ้โห เก้า ล้าน โอเค มันถึงเวลาแล้วฮะในการปั้นต้น Candy Blossom คือก่อนอื่นผมต้องใช้สปริงเกอร์ไง คือในส่วนของสปริงเกอร์ที่ผมจะใช้เนี่ย ผมจะใช้ในส่วนของ basic ก่อนนะผู้ชม basic เอาไว้ประมาณตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ master เลย master เอาไว้สักแถวไหนดี อื้อหือ คือวง วงมันใหญ่มากเลย master เนี่ย เอาไว้ตรงไหนได้บ้าง สักประมาณแถวๆนี้ อ่ะ ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะกำลังดี ประมาณนี้ โอเค master แล้วก็เอาเป็นส่วนของ Godly ด้วย Godly Godly ตรงนี้ Advanced ด้วยตรงนี้ เรียบร้อย คือผมวางสปริงเกอร์ทั้งหมดในจุดเดียว <laughs> มาดูซิว่าผมเนี่ยจะได้ต้น Candy Blossom อันใหญ่หรือเปล่า ต้องบอกว่าผลไม้ลูก Candy Blossom เนี่ยลูกใหญ่หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ อันไหนที่เป็นลูกเล็กเนี่ยผมเก็บให้หมดเลย อืม เดี๋ยวเช็คก่อน มีไหมลูกเล็ก ถ้าเกิดมีลูกเล็กเนี่ยจะได้เก็บออกให้หมด อืม เก็บออกไป เก็บออกไป แล้วก็ด้านบน เดี๋ยวไปเช็คด้านบนสิ อืม เหมือนว่าลูกเล็กเนี่ยจะมีนะ เดี๋ยวเก็บลูกเล็กออกไปก่อน มันจะได้งอกลูกใหญ่ออกมานั่นเองท่านผู้ชม มีอีกไหม ลูกเล็ก อ่ะ อันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกเล็กเก็บมา อันนี้เหมือนจะลูกเล็กนะ อืม ลูกเล็ก เดี๋ยวเราเนี่ยรอก่อน ก่อนอื่นผมขอตั้งไอ้นี่ก่อน Night Staff ท่านผู้ชม อืม แล้วก็ตั้ง Thunder Rod ด้วย คือเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ลูกใหญ่ จะได้แบบมีสายฟ้าผ่าตรงนี้ อืม ประมาณนี้ คือได้ไหมอะลูกใหญ่ไม่แน่ใจ แต่ว่าลูกก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำการขายไปแล้วไง ก่อนอื่นเนี่ยผมเหมือนว่าจะได้แพ็คมานะ นี่นี่ seed pack มาสามแพ็คท่านผู้ชม เดี๋ยวลองเปิดดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ Moon Blossom หรือเปล่า คือผมยังไม่เคยได้นะ โอ้โห Gold Shroom เกลือ <laughs> เกลือมาก Gold Shroom อันเนี้ย อันนี้ เอ้ย อื้อหื ม ได้ต้นมิ้นท์ เอ้ย ต้นมิ้นท์เนี่ยต้นแรกเลยนะ ผมไม่เคยได้มิ้นท์เลย เมื่อกี้เนี่ยเป็นต้นแรก แล้วอันนี้ อันนี้ อื้อหือ Nightshade คือไม่ได้อยากได้เลยนะ Nightshade เนี่ย ปะโถเอ้ย เศร้าเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ อ๋อ Candy Blossom โอเค เอ้ย เหมือนว่าเราเนี่ยจะเริ่มได้ลูกใหญ่ๆแล้วท่านผู้ชม แต่ว่ามีใหญ่กว่านี้ไหม เหมือนจะมี มีอันนี้ใหญ่สุดแล้วปะ มีใหญ่กว่านี้อีกไหมอะ เหมือนจะไม่มีอะดิ เดี๋ยวเราเนี่ยรอดูก่อนว่าจะมีใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองเก็บอันใหญ่ธรรมดาไปลองดูซิว่าราคามันเท่าไหร่ อืม เอาสักประมาณอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บอันไหนมาเมื่อกี้ เหมือนจะ อ่ะ อันนี้อันใหญ่อยู่ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าราคานี้เนี่ยเท่าไหร่ คืออันนี้เนี่ยก็ใหญ่นะ คือนานๆทีผมจะได้ใหญ่แบบนี้ไงท่านผู้ชม How much ใหญ่แบบปกติ หนึ่งล้านสอง อันนี้คือแค่ธรรมดานะ หนึ่งล้านสอง ถ้าเกิดติดสีทองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ สิบล้าน ยี่สิบล้านท่านผู้ชม โดยประมาณนะ เฮ้ย เหมือนว่าจะมีลูกใหญ่เวอร์มาอันนึง นี่นี่นี่ โอ้โห ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ลูกยั้ง ลูกยั้ง คือเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหามุมก่อน หามุม โอ้โห ใหญ่มาก อันนี้คือลูกใหญ่มากท่านผู้ชม เห็นไหม มันกำลังงอกออกมาเรื่อยๆ <laughs> คือมันค่อยๆออกมาเรื่อยๆ คือเป็น Candy Blossom ลูกยักษ์ท่านผู้ชม ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวกันขโมยนะ ล็อกเอาไว้ คือมันเป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดเลยนะเนี่ย ลูกใหญ่กว่าลูกเมื่อกี้อีกมั้งลูกเนี้ย น่าจะใหญ่กว่าท่านผู้ชม ใหญ่มาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ติดสถานะอะไร ผมก็เลยยังไม่เก็บนะ เดี๋ยวรอให้น้องเนี่ยติดสถานะก่อน แล้วเราค่อยเก็บทีเดียวนั่นเองท่านผู้ชม โอ้โห ลูกก่อนเนี่ยผมเอาไปขายได้ สองพัน ล้าน แต่ว่าลูกนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ สามพัน ล้านท่านผู้ชม เพราะว่าใหญ่มาก คือใหญ่แบบใหญ่มาก <laughs> ใหญ่เวอร์มาก ส่วนมะม่วงอะ มะม่วงมีลูกใหญ่ไหม เหมือนจะไม่มีปะ มีลูกติดสถานะรุ้งอยู่ อันนี้เท่าไหร่ สถานะรุ้ง เดี๋ยวลองเก็บมาดู อืม เก็บมานี่ คือมีใหญ่กว่านี้ไหม ไม่ได้สังเกตเลยอะ เหมือนจะมีแต่ลูกเล็กๆท่านผู้ชม เอาเป็นว่า ลองดูซิว่ามะม่วงเนี่ย เรนโบว์ ราคาเท่าไหร่ อืม แบบปกติอะนะ ราคา สองล้าน เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ มะม่วงเรนโบว์ราคา สองล้าน เหมือนว่าต้นโกโก้ของผมเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมา <laughs> อิทธิพลของลูกใหญ่ท่านผู้ชมตอนนี้ มันลูกใหญ่มากเลยอะดูดิ คือโอ้โหลูกใหญ่ โอ้ย อันนี้ลูกใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่มาก เนี่ยลูกใกล้เนี่ย ลูกใกล้เนี่ย หรือว่าเป็นลำต้นไม่น่าใช่ลำต้นนะ น่าจะเป็นลูกมันนะท่านผู้ชม ลูกใหญ่อยู่ ส่วนโอ้โห <laughs> ต้น Easter egg ก็ได้รับอิทธิพลมาเหมือนกัน ลูกใหญ่เหมือนกันเลย อุ้ย อันนี้ติดรุ้งด้วย ติด rainbow oh my god ล็อกเอาไว้ คือไม่ได้ไม่ได้ ติด rainbow แบบนี้คือมันต้องล็อกไง เดี๋ยวโดนขโมย คือต้องล็อกเอาไว้ด้วย โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมคิดว่ากำลังดีนะ ล็อกยัง อา ล็อกเอาไว้ ล็อกเอาไว้ แล้วก็มีอีกไหม สีทอง สีทองอันนี้ สีทองอันนี้เนี่ยไม่ได้เลยต้องล็อกเอาไว้ กันเผื่อว่ามีคนมาขโมยอะนะ ผมกลัวมาก อันนี้เราเนี่ยน่าจะล็อกไปแล้ว ส่วนทางด้านนี้ มันอันเดียวกันเปล่าวะ โอ้โฮ มันใหญ่มากเลยอะ คือมันอัน <chuckles> มันใหญ่มาก แล้วก็มีลูกที่ติดสถานะเนี่ยเยอะมาก เฮ้ย อันนี้เหมือนว่าจะมีลูกใหญ่อีกเปล่า เหมือนจะไม่มีแล้วใช่ไหม โอ้โฮ ดูดิ คือติดเยอะมาก ติดสถานะ Rainbow ด้วย เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะต้องรอสายฟ้าก่อนนั่นเองท่านผู้ชม คือกว่าสายฟ้าจะมาเนี่ยน่าจะนาน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ